ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานไปกรรมฐานแล้วต่อไปอาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> โปรดตั้งใจสดับในอนุสติทั้งสามรายการคือพุทานุสติธรรมานุสติและสังขานุสติ ในอนุสติทัานสามไดการนี้เมื่อคืนที่แล้วได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้ไหลายในด้านของการตั้งอารมณ์ไม่เฉพาะคือหมายความประสองค์อารมณ์เป็นสมาธิและก็แนะนําในด้านการใช้ปัญญาพิจารณาถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสง์ เนื้อแท้จริงๆในการเจริญอนุสติทั้งสามรายการหรือว่าทั้งสิบรายการที่จะตอกล่าวต่อไปข้างหน้าการปฏิบัติจริงๆท่านให้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเพื่อความรู้จริงไม่ใช่เป็นตัวภาวนาแต่การภาวนาก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าปกติจิตของเราชอบกระสับกระส่าย <c oughs> เพราะว่าอารมณ์จิตอย่างนี้มันตกอยู่ภายใต้อํานาจของกิเลสคืออุทจะก,กุกุจะมานานแล้วคำว่า,าอุทัจะก,กุกุจะก,ก็หมายถึงว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตนี่ในเมื่อเราที่จะใช้อารมณ์เ,เป็นอารมณ์ความคิด <c oughs> ถ้าเราไม่ควบคุมกําลังใจให้ทรงตัวซยก่อน ความคิดก็ย่าคิดออกนอกเรื่องนอกราวต่อไปสำหรับวันนี้ก็อยาขอแนะนำอีกจุดหนึ่งคือในการด้านทรงตัวในการที่จะเจริญอนุสติสามโดยการเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้ได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นอารมณ์ที่ควบคุมกำลังใจ เรียกว่ากึ่งพุทธานุสติกรรมฐานแลียกว่ากึ่งกสินเวลาเราดูพระพุทธรูปก่อนที่จะภาวนาว่าพุทโธให้เพ่งดูพระพุทธรูปลืมตาดู <c oughs> ลืมดูตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตาภาวนาว่าพุทโธ นึกถึงภาพพระพุทธรูปไปด้วยถ้าการของจิตมีสภาวะเลือนไปภาพพระพุทธรูปหายไปจากอารมณ์ของใจแล้วก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาจําภาพพระพุทธรูปไปได้แล้วก็หลับตาไปภาวนาว่าพุทโธนึกถึงภาพพระพุทธรูปการทําอย่างนี้ถ้าใหม่หม่ รู้สึกว่าจะหนักสักนิดหนึ่ง <c oughs> นี่พูดกันถึงอารมณ์ใหม่ห <c oughs> รือว่ามีอารมณ์ยังไม่ชินถ้าหาว่าอย่างนี้ภาพหายบ่อยๆคราวนี้อใหม่ลืมตาไม่หลับตาแต่ด้ว,ว่าจะเป็นนั่งจ้องตาเป่จงจนกรทั้งแสบตาน้ำตาไหลอันนี้ไม่ถูกก็มีหลายคน แนะนำไปแล้วท่านเกิดความเข้าใจผิด <c oughs> ไปนั่งจ้องพระพุทธรูปไม่หลับตาถึงน้ำโูน้ำตาไหลแสบตานี่อย่างนี้ก็เรียกว่าอัตตะกิรมฐานโยกเป็นส่วนสุดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าไม่เป็นการสมควรไม่เข้าถึงมรรคผลเวลาเราดูลืมตาดูพระพุทธรูปนี่ก็ดูความสวยสดงดงามของพระพุทธรูป ดูพระพุทธรัตนลักษณะดูการนั่งดูผิวพรรณตามใจที่เราจะชอบถ้ามีพระพุทธรูปหลายๆองค์ก็ดูองค์นั้นบ้างดูองนี้บ้างก็ได้ไม่บังคับแต่ว่าเฉพาะดูอย่างเดียวขณะที่ดูก็ให้จิตมันจับอยู่ที่พระพุทธรูปจิตถ้าเราจับอยู่ที่พระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรมฐานก็เป็นสมาธิเหมือนกัน เร่ว่าการจเจริญสมาธินี่ไม่ได้บังคับให้หลับตาเสมอไปจะลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้เป็นแต่เพียงว่าให้ใจจับอยู่ในจุดนั้นเท่านั้นถ้าเราลืมตาดูพระพุทธรูปจับพระพุทธรูปทรงตัวชอบองค์นั้นดูองค์นี้ดูองค์นี้แล้วก็ดูองค์โน้น <c oughs> ถ้ามีหลายองค์อย่างนี้ เป็นพุทธานุสติกรรมฐานสำหรับภาพที่ติดตามีผลสองอย่างคือใน,นเนื้อในถ้าหากว่าเรานึกตัวนี่เป็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติแต่ภาพสีที่ปรากฏเป็นกสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตกากสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีดำหรือสีเขียวก็เป็นนีและกสิน ถ้าเป็นพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทายตะกะสินถ้าเป็นพระพุทธรูปแก้วใสก็เป็นเป็นอาโลกสินหรือว่าใสมีแสงสว่างใสเทียบกับสว่างจัดว่าเป็นอาโลกสินรวมความว่าได้ผลเป็นสองอย่างแล้จะทำอย่างไหนมาสบายใจ หลับตาสบายใจก็หลับตาหลับตาจิตมันพล่านมากกว่าลืมตาเราก็ลืมตาดูไม่เห็นจะเป็นไรใช้ได้ทั้งสองอย่างให้จิตจับอยู่ในเฉพาะที่นั้นก็แล้วกันอันนี้มาในหนึ่งเสําหรับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แด้ความจริงหากว่าถนัดในจัดในการจับพระพุทธรูปก็จับแต่เฉพาะพระพุทธรูปก็ได้ไม่ต้องไปเอาถึงพระธรรมนี่สาหรับการเจริญพระธรรมในด้านสมาธิจัดว่าเป็นนิมิตอันนี้รู้สึกว่ายากนิดหนึ่งแต่ว่าอารมณ์จิตเขาเราชินในพระพุทธรูปก็เอาพระพุทธรูปไปก่อนว่าเรื่องพระพุทธรูปไปก่อนดีกว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็พอก็พอ แต่ว่าถ้าใจเราไม่จับพระพุทธรูปไม่อยู่ถ้าเราชอบใจพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เป็นศรณะเราจะนึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นก็ได้จัดเป็นสังขานุสติกรรมฐานไม่จํากัดว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ไหนเอาที่เราจับใจของเราที่สุดเป็นภาพติดตาที่สุดอารมณ์จับอยู่ได้เพราะอะไรอารมณ์พอใจในองค์นั้นแล้วก็จับองค์นั้น อาจิตจับภาพพระองค์นั้นเขไว้นึกไว้ในใจพระเห็นง่ายถ้าสมมติว่าตาเห็นนึกเห็นง่ายแต่ว่าการจับภาพของพระสงฆ์จงอยา่าไปคิดว่าท่านหนุ่มท่านแก่ท่านรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้มันยังไม่จําเป็นคิดจับภาพ,พไว้ว่าอ๋อนน่พระองค์นั้นเป็นที่พระที่เคารพของเราถ้าเราจะภาวน,นาด้วยก็ภาวน,นาว่าสังโฆ นี่เป็นอนว่านึกถึงอยู่กับที่นี่สมถ้าว่าสําหรับถ้าเราจะเดินไปเดินมาจะไปธุระที่ไหนทำกิจการงานอยู่จิตใจห่างร่างกายห่างจากพระพุทธโูปองค์นั้นร่างกายห่างจากพระสงฆ์ก็น,นึกถึงภาพพระพุทธโลปองค์งนั้นและนึกถึงภาพพระสงฆ์ไว้เป็นปกติ อย่างนี้ผมเคยปฏิบัติมาในการก่อนในสมัยที่เป็นพระแล้วจะไปไหนก็ตามเดินอยู่พูดอยู่คุยอยู่ทำงานอยู่อารมณ์มันจับจิตอารมณ์มันทรงตัวนึกถึงภาพพระนั้นอยู่เสมอเสมอเป็นปกติแล้าจิตใจมันสบายแต่หากว่าถ้าการทรงอย่างนี้เสมอเสมอ ผมก็อยากขอบอกผลเลยไปสักนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยท่านที่ไม่มีความต้องการหากว่าจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปคนดีนึกถึงภาพประสงค์เป็นประจำคนดีจะไปทางไหนนั่งที่ไหนเดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่ก็ตามนั่งรถนั่งเรือนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นหรือหลายหลายองค์ก็ได้ นึกถึงภาพประสงค์องค์นั้นองค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าหลายหลายองค์ก็ได้มาติดอยู่ในใจถ้าสภาวะจิตของท่านทั้งหลายทรงอยู่ได้อย่างนี้เป็นปกติไม่ลืมเลือนและทรงอยู่ได้นานๆตามสมควรแต่ว่าในสมัยที่ผมทำนั้นดูเมนว่านอกจากว่าผมจะเวลาพม่งคุยกับชาวบ้านเนี่ยผมยังไม่ทิ้งภาพพระจิตมันจับอยู่เพราะมันเป็นเอกขตารม จะเดินไปเดินมาไปธุระที่ไหนบินทบ,บายก็ตามจิตแม้ก็นึกถึงเห็นนึกเห็นอยู่ตลอดเวลาถ้าอารมณ์ของท่านนั้นหลายปลายกดเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้กําไรพิเศษกำไรที่จะพึงได้นั่นก็คือทิพิจักขุยานแล้วก็จงอย่าไปคิดว่าเราจะศึกษาในด้านทิพจกขุยาน เราตั้งใจศึกษายอย่างเดียวคือจิตจับพระองค์นั้นเป็นอารมณ์จะเป็นพระพุทธรูปพระพระสงฆ์ก็ตามนึกขึ้นมาเมื่อไรจิตว่างเมื่อไรเราไม่ยอมวางภาพพระนั้นๆอย่างนี้เป็นผลแห่งทิ่เปยกุยานแน่เพราะอะไรเพราะว่าผมก็ฝึกมาอย่างนี้นั่นแหละในด้านพุทธานุสติกรรมฐานนี่เป็นเรื่องที่ผมรักมากที่สุด เราว่าพระพุทธเจ้าทรงแต่สกับพระอนุนว่าอนันทาดูก่อนอนนุนบุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่บุคคลเ่าบุคคลนั้นเขาแม้จะเกาะชายสังสงติของตถาคตอยู่ก็ตามแต่ว่าท่านผู้นั้นไม่ได้เจริญพุทธานุสติกรรมฐาน เขาผู้นั้นก็ถือว่าอัตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ไม่เคยเห็นตถาคตเลยเพราะอะไรพคนนั่งเกาะชายสังกติเห็นแต่นเนื้อเห็นแต่ร่างกายของท่านไม่ได้เห็นความเป็นพระพุทธเจ้าความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขันห้าความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่การบรรลุมรรคผลอยู่ที่ความดีของจิต ต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้มีพระพุทธตีกาตัดว่าอานันทะดูก่อนอนนุนบุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถ,า,ถาคตยังมีชีวิตอยู่ก็ดีหรือว่าเมื่อตถาคตนี้ผ่านไปแล้วก็ดีแต่บุคคลบนนั้นจเจริญพุทธานุสติกรรมันทานอยู่เป็นปกติ ตาถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้เกาะชายสังติของตถาคตอยู่นี่ถ้าเกาะชายสังติของพระพุทธเจา้าเวลานี้พระพุทธเจ้าท่านปนานิพานถ้าเราเกาะสังคติอยู่ท่านเราแล้วเ,เราจะไปไหน,น,นก็ได้ก็เอง <c oughs> นี่เป็นอันว่าผมเคยปฏิบัติมาในอย่างนี้โดยไม่ได้เคยคิดว่าจะฝึกเป็นทิฏิยยคุยาน แต่ผลปรากฏในเบื้องหลังว่าใครเขาพูดอะไรขึ้นมามันปรากฏอยู่ในจิตแทนภาพพระพุทธรูปบางทีไปบ้านหนึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่าผมมันจะจิตเข้าถึงจะจวตูวประปาติยานเขาถามเขาปรารบถึงสามีของเขาว่าสามีของเขาตายไปแล้วไม่ทราบว่าจะมีความสุขและความทุกข์ พอเขาพูดถึงสาม,มีของเขาอารมณ์จิตมมนก็เห็นสาม,มีของเขาเย็นอยู่ที่นี้นถามว่าสาม,มีของเธอของคุณน่ะเป็นคนผิวเหลืองร่างโปร่งรูปร่างหน้าตาดีใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขาถามว่าถามทําไมผมก็นิ่งบอกเปล่าอยากจะรู้เท่านั้นเองนี่เป็นอันว่าไม่เชทิพย์เย่คุยานจตูปปาตายานเขาปรากฏ นี่ตอนนี้เขาปรารภสามีของเขามีความสุขและความทุกข์ในขณะเดียวกันนั้นไม่เห็นภาพสามีเขาสามพลาสามีเขาก็บอกว่าเขามีความสุขมีความสุขเพราะอะไรเป็นปัจจัยเขาก็บอกด้วยแต่ว่าผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้านเพราะว่าไม่มีความประสงค์จะทำอย่างนั้นมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นในครั้งแรก นี่สมมติว่าถ้าเราเดินไปที่ไหนในป่านในดงก็ดีแต่เกิดความสงสัยว่าสถานที่นี้เดิมทีมีบ้านมีเมืองหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดการสงสัยขึ้นมาภาพนั้นมันก็ปรากฏแม้แต่ภาพวัตถุคือบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนและคนและสัตว์มันก็ปรากฏอย่างนี้จัดว่าเป็นอติต่างสียานเป็นอนุว่า เราใช้พุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวจนมั่นคงแต่ว่าขอว่าอย่างเดียวว่าเวลาที่นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธโรก็ตามและพระสงฆ์ก็ตาม,งตามจงอย่าคิดว่าเราต้องการที่ไปจัก,กุยานจิตมันจะั่านอารมณ์มันจะไม่ถึงอันที่ผมพูดมันนี่หมายถึงว่าผลพลอยได้นี่ถ้าว่าถ้าเราจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน เป็นสมาธิหลวงพ่อปานเคยแนะนำว่าภาพธรรมานุสติกรรมฐานนั้นเขาตั้งนิมิตไว้เป็นเหมือนดอกมะลิกแกว้วเห็นภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพดอกมะลิกแกว้วก็ทมที่เป็นดอกมะลิกแก้วที่หลั่งไหลออกมาจากพระโอษฐอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงถ้าเราได้พุทธานุสติกรรมฐานในด้านนั้นแล้วการที่จะมาจับภาพธรรมานุสติกรรมฐานก็ไปใช่ของยากก็ได้ทันทีเดื๋ว่าเราจะจับภาพสังขา,านุสติกรรมฐานคือประสง์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ได้ผลเช่นเดียวกันเพราะเราได้ที่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่เปลี่ยนจะไปจับอะไรก็ได้ทั้งหมด นี่แนะนำท่านในผลที่ผมเคยผ่านมาแล้วก็ปรากฏเป็นอย่างนี้ในด้านพุทธานุสติกรรมฐานเมื่อเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านนี้แล้วก็พิจารณาคุณความดีของท่านมีความจับใจมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสง์ อย่าลืมนะครับว่าผมจำกัดคำลงไปว่าพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เปปะเปปะผมใช้คำว่าอริยสงฆ์โดยเฉพาะเมื่ออารมณ์จิตของเราจับอย่างนี้แล้วอารมณ์จิตมันก็สร้างความดีจิตมันจะน้อมไปในส่วนที่กุศลอยู่ตลอดเวลา พ่อไร่พ่อเรารักในพระพุทธเจา้าเราก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าว่าท่านสอนว่ายังไงแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามตามความสามารถที่เราจะพึงทําได้จิตมันน้อมไปเองเวลาที่เรานึกถึงพระอริยสงฆ์แล้วเมื่อเราทราบประวัติความดีของท่านท่านทาม,มาแบบไหนจใจของเราก็น้อมไปในตามนั้นพยายามปฏิบัติตามความดีทุกอย่างทั้งนี้เพราะน่ายความดีบังคับ ผมกล่าวว่าความดีบังคับไม่ใช่อารมณ์เดิมหรืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่งเป็นของบังเอิญบ,บับงคับบังคับให้คิดขึ้นไปเองตัวปัญญามันเกิดนี่เมื่อเราทำมาแล้วใน,น,นเมื่อเราทรงสมาธิใดแล้วองค์สมเด็จพระประทีแก้วไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องทำกรรมาฐานในสี่สิบบทนี้ทั้งหมดทั้งหมด เพอในด้านสมถะภาวนายางได้ย่างหนึ่งก็ตามถ้าจับได้ทรงได้อารมณ์เป็นฌานคืออารมณ์ทรงตัวก็ให้เจริญวิปัสสนาญานได้ทันทีถ้าเราจะพระพุทธรูปพระพุทธวระพพุทธเจากก้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีมากเป็นวิปัสสนาานก็จงยึดหลักในมหาสติปัฏฐานนสูตรเป็นสำคัญก็ง่ายดี มาพิจรารณาว่าสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระจินาศีบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัพพุทเจ้าคนดีที่เรายอมรับนับถือว่าเป็นผู้เลิศและร่างกายของพระอริยสงฆ์คนดีที่ท่านพุนธผู้มีพระคุณใหญ่ปฏิบัติตามกระแสะสัทธร,รมาทศนาขององสมเด็จพระจอมไตรจงสําเร็จเป็นอาณาตกะแต่ว่าเวลานี้พระบรรกายขององค์สมเด็จพระทศพล เดาว่าร่างกายของพระันรททั้งหมดอยู่ที่ไหนเวลาจะ2,000ปีเสษ็จร่างกายของทุกท่านก็พังไปหมดแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงมีพระคุณใหญ่มีกําลังใหญ่น่าจะทรงร่างกายอยู่ได้ตลอดกับตลอดกันแต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดายก็ไม่สามารถจะนําคันห้าหิทรงอยู่ได้ แม้แต่พระอริยสงฆ์ก็เหมือนกันท่านก็เป็นพระอรหันต์ไม่ทรงไม่น่าที่จะทรงกายอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะบังคับให้ร่างกายทรงอยู่ไดน้นี่ร่างกายของเราลนะร่างกายของบุคคลอื่นเรานี่ก็ทรัพย์สินทั้งหลายของพระพุทธเจ้าที่ทรงอยู่ในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงพระชนอยู่ มีคนถวายเข้าของเข้ามานับเป็นแสนแสนโกดวิหารแต่ละหลังผ้าแต่ละชิ้นของดีทั้งหมดอย่างพระเชตวันมหาวิหารราคามหาศาลถ้าคันทกคนดีเขา,เนนาว่านาวินาวิสาขามหาบาสิกาก็ราคามากวิหารแต่ละหลังละหลังนับจำนวนเป็นร้อยโกดพันโกดที่ต้องสร้างกัน แด้ว่าพิหารทั้งหลายเหล่านั้นโองสมเด็จพระทรงทันบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามรดิพาน์แล้วเอาไปได้หรือเปล่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เอาไปไม่ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทในท้ายของมหาปฏิปฐานสูตรว่าร่างกายก็ดีว่าถุกทั้งหลายก็ดี ถ้าเราเห็นแล้วก็จงคิดแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็นเราไม่ยึดไม่ถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเราไม่ยึดถือว่าร่างกายของคนอื่นที่เป็นพันพัสามีพันยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นพ้องว่าเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีอำนาจบังคับร่างกายของเราคนดีร่างกายของเขาคนดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น นั่นมันก็มีความเสื่อมไปในทีมังกลางมีการสลายตัวไปนในที่สุดฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,าจ,าจ,าจา้ายังได้ทรงแนะนําว่าท่านนั่งไหลเมื่อเห็นแล้วก็เพียงสัตต์ทว่าเห็นคือไม่ผูกพันเมื่ออาศัยอยู่ก็เพียงศัตต์ทว่าอาศัยอยู่แลวจงไม่ยึดถือร่างกายเราด้วยจงไม่ยึดถือร่างกายเขาบอกคนอื่นด้วยจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย ว่ามันเป็นเราเป็นของเราจ้งคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นวัตถุาธาตุเป็นสมบัติของโลกแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดก็เป็นวัตถุาธาตุเป็นสมบัติของโลกไม่เป็นภาระที่เมื่อเราทิ้งขันห้าแล้วคือขันห้ามันสลายตัวคือร่างกายมันพังเวลาเราตายเราไม่สามารถจะแบกร่างกายไปในชาติอื่นได้ ถ้าจำจะต้องเกิดใหม่ก็ต้องไปสร้างร่างกายใหม่ <c oughs> แ้ะร่างกายประเภทนี้จะไปเกิดในชาติใดก็ตามทีมันก็ต้องเป็นเต็มบรด้วยความทุกข์ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขร่างกายเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์โดยเฉพาะเราไม่มีความปรารถนาในร่างกายอย่างนี้อีกขึ้นชืีอว่าร่างกายจะเป็นร่างกายร่างกายของมนุษย์ก็ดี จะเป็นกายของเทวดาคนดีจะเป็นกายของพรหมคนดีจะไม่มีสําหรับเราเราต้องการคือพระนิพัาน์อารมณ์ใดที่ทําให้เราไปพระนิพัาน์ได้นั่นก็หนึ่งตัดราคะความรักในเพศเสียสองตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินเสียสามตัดโทสะความโกรธความจ็บบาดเสีย สาสี่ตัดโมหะความหลงแต่ความจริงราคะกับโลภะนี่ท่านจัดเป็นตัวเดียวกันที่ผมแยกกันก็เพื่อท่านเข้าใจง่ายๆการตัดราคะก็ใช้สกายติติพระโทษกายยิกงถานุสติกาสุปกรรมฐานเป็นตัวนำการตัดโลภะความโลภก,ก็ตัดอารมณ์ที่อยากจะโรยทิง้งไปเสียมีการให้ทานแทน ในการตัดโทสะก็ใช้พรมีหารสี่ซึ่งเป็นของง่ายดีหรือว่าจะใช้กระสินสีอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้คือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวขึ้นมาทําให้เป็นเอกขตารมคือทรงชานแล้วก็ถ้าจะตัดโมหะก็ใช้อํานาจวิปัสสนาญาณรู้เท่าทันสภาวะตามความเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,นมันมีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปนในที่สุดทุกสิ่งจะเป็นคนก็ตามใสกม์ก็ตามวัตถุก็ตามเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่สามารถจะเป็นเจ้าของตลอดกาลถ้าว่าเราพิจารณาอย่างนี้นั้นอยู่เป็นปกติจิตใจของพระดันตบริษัของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเป็นอารมณ์ปลดคือปลดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เกาะในอะไรทั้งหมดในเมื่ออารมณ์ของเราไม่เกาะในอะไรทั้งหมดแล้วก็ไม่ไม่เดือดไม่ร้อนใดๆสภาวะอย่างใดจะพึงเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพียงเท่านี้ก็เป็นว่าท่านจบก,กิจในพระพุทธศาสนาขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่มีอีกแล้วองค์สมเด็จพระบริทีแก้วกล่าวว่าถ้าขันห้าของท่านสลายตัวมาเลยอันดับนั้นท่านเรียกว่าพระนิพพาน อาราบดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษากําลังใจของท่านตามอธัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี